สวัสดีครับผมสวัสดีอีกรอบนึงครับหวัดดีฮะหวัดดีรอบที่3นะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ รอบที่3รอบที่3นะครับกับล้อเวล ล้อเวลเงาเงารับขวัญรถป้ายแดงรับแม่นางป้ายแดงครับ N5 RS นะครับนะ คุณลูกค้าวิ่งตรงมาเลยวันนี้รับรถเลิกดีนะครับ รับรถเลิกดีก็ต้องจัดความหล่อให้แม่นางหน่อยนะฮะ เซตนี้เป็นยีราฟแคะนะครับยีราฟแคะสเต็ปพิมพ์นิยมยาง 255/50/18 นะครับผมงาน N5 นะฮะ N5 RS นี่ครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ รับรถปุ๊บวิ่งมาเปลี่ยนล้อกันปั๊บนะความหล่อมันต้อง real time มันต้องปัจจุบันทันด่วนนะครับผมนี่ขอบนะฮะเป็นไงโชว์ขอบเงาเงาแบบนี้ นะครับงาน N5 นะครับพี่ๆนะท่านไหนสนใจมีให้บริการเช่นเดียวกันนะครับล้อ N5 นี่ฮะ นี่ลำนี้สเต็ปเดิมเลย standard สเต็ปเดิมไม่โหลดหน้าหลังเดิมๆ หน้าหลังเดิมๆไม่ได้โหลดนะครับนี่ฮะ นี่ครับนี่ครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย นะครับ ของแถมอุปกรณ์นะน็อตล้อน็อตล้อคุณลูกค้าเลือกสีดำตัดแดงโหดๆดิบๆดุๆนะครับ แบบนี้เลย นี่ครับ เซตนี้เป็น9ครึ่ง10ครึ่งนะครับผมนะจะดู นะทางหน่อยนะฮะทางสุดซอย ลูกค้าบอกชอบนะฮะชอบ ครับสายซิ่งสายจ้าบสายจวดนะฮะ ได้เลยไม่ขัดใจอยู่แล้ว นะครับไม่ขัดใจอยู่แล้ว ลำนี้ ลำนี้ลำที่4วันนี้ลำที่4แล้ว ลำที่5กำลังขึ้นลิฟต์อยู่ นะฮะสองลำ นี้จะเป็นงานเวลทั้งคู่เลยนะครับงานเวลทั้งคู่เลยเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับจะเป็น All New D-Max นะสายลกจ่ามาแก้งานกันหน่อยใส่9ครึ่ง10ครึ่งมาแล้วมันล้นนะครับ คุณพี่บอกว่ามันเดินทางลำบาก ได้เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ8นิ้วครึ่ง TE 37 8นิ้วครึ่งรอสักครู่หนึ่งนะครับนี่เรามาชมความงามของล้อเวล N5 กันก่อนนะครับ นี่ พี่ๆนะท่านไหนนะครับได้เลิกงานยามดีจะรับรถเมื่อไหร่วันไหนนะครับอย่าลืมนึกถึง Jack Automax ด้วยนะครับอย่าลืมนะฮะเผื่อว่าจะได้จัดหล่อๆให้กับแม่นางไปเลยรอบเดียว นะครับนี่ฮะ เนี่ย ลำนี้ยังไม่ได้โหลดนะครับยังไม่ได้โหลดนะ คุณลูกค้าจากบางนา นะครับลำนู้น ลำนู้นมาไกลค่อนข้างไกลสมุทรสาคร นะครับสมุทรสาครไตตันสมุทรสาคร นะครับ ลุยกันไปวันนี้ 5 ลำแล้วเดี๋ยวลำที่ 6กำลังมานะครับลำที่ 6กำลังมานะพี่ๆนะท่านไหนนะครับกำลังลังเลนะกำลังจะตัดสินใจนะครับอยากเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางนะครับฝากด้วยแล้วกันนะฮะ งาน แบบนี้อยากจัดกับล้อป้ายแดงให้คุณแม่ยานางนะเพื่อเป็นสิริมงคลหล่อด้วยนะเป็นสิริมงคลด้วยอ่ะ เอาง่ายๆเราเคยเห็นล้อเดิมของรีโวกันมาแล้ว นะครับ มันจะแคบหน้ายางมันจะแคบนะเห็นไหมพอเราเปลี่ยนยางใหม่ นะครับเปลี่ยนล้อใหม่แม็กใหม่ยางใหม่หน้ายางกว้างขึ้นการยึดเกาะถนนดีขึ้นแน่นอนนะครับมันดีขึ้นแน่นอนนะฮะกว้างๆอย่างนี้ นะฮะหนึบๆแบบนี้จับหน้าถนนได้เต็มๆแน่นๆแบบนี้อาการถลายลื่นนะครับก็ย่อมเกิดขึ้นได้ยากนะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นหน้ายางแคบๆแบบนี้นะ ก็มีโอกาสนะครับมีโอกาสเจอ นะครับ ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนล้อแม็กซิ่งเพื่อความสวยงามอย่างเดียวนะครับเพื่อประสิทธิภาพในการขับขี่ด้วยแล้วกันเนาะ โอเคนะครับฝากด้วยอีกหนึ่งลำนะครับกับงาน N-5 นะครับN-5 RS นี่เงาเงาแบบแวบแบบนี้ล้อเวล5รู5ก้าน5รู114ตรงรุ่นนะครับผม โอเค ขอบคุณมากครับที่รับชมฝากแชร์อีกหนึ่งครั้งนะครับคลิปนี้ผมไปแล้วนะครับสวัสดีครับ